เริ่มต้นเรื่องนี้เลยกันแล้วกันนะฮะสำหรับข่าวแรกที่ต้องเว่าถึงเลยบอสโจยมนินสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับผมเปิดโปสเตอร์แรก ของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้องครับผมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่มีกระแส ถามว่าข่อยเว่าตอนนี้แล้วเขาเจ้าสนใจข่อยบอกเขาเจ้าแค่ข่อยบอบอพี่น้องครับเพราะว่าอย่างนะฮะข่อยอาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆก็ได้นะฮะท็อปไลน์ทีวีของเฮานะครับผมเพิ่นลงไปทางโซเชียลแตกจนจนแล้วนะฮะหรือว่าสิเป็นเหล่ายูทูบบงยูทูบเบอร์ของของคนที่เกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเพิ่นก็เว้าไปแล้วพี่น้องครับแต่ว่าข่อยก็สิเว้าเพราะว่าอย่างนะฮะต้องให้มุเจ้าได้เห็นเลยพี่น้องครับเพราะว่าอยากเป็นอีกหนึ่งสื่อนะพี่น้องเนาะทางท็อปไลน์ทีวีของเฮานะฮะ เป็นแบบนี้พี่น้องครับนี่ คือบอสโจออกมาเปิดเห็นเมืองเลยแล้วก็ศิลปินมากหนาหลายตาจริงๆแล้วพี่น้องครับต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นนะฮะทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มีการเปิดโผ มีการเปิดตัวนักแสดงหลากหลายผู้หลากหลายคนเลยล่ะบ่ว่าสิเป็นผู้ละพี่น้องครับทางพอล่ำแม่ล่ำบ่ว่าสิเป็นทางแม่นกน้อยอุไรพรเออหรือว่าคุณพ่อดาบสอคุณพ่อเอเออหรือว่าสิเป็น เอ่อหัวหน้าวงรุ่นใหม่หรือว่าคนที่มีกระแสเอาวางสี่กันแล้วกันพี่น้องครับในสายวงการหมอลำเนาะบอโจยมนินนี่ก็เอามารวมแสดงภาพยนตร์มารวมเป็นส่วนหนึ่งทั้งรับฉอกรับเชิญทั้งเป็นตัวหลอกตัวลักนะฮะหนุ่มจิรักเห็นทั้งไมพัชรีบิวจิตชลียาหนึ่งพันล้านชัยแล้วก็ทางพยาบาลฟินแลนด์ทางบอดนกพงศกรหรือว่ามาร์ควงศิลป์ศิลปินผู้ไทยคือเอาง่ายๆพี่น้องครับศิลปินแล้วก็คนในแวดวงวงการหมอลำนี่รวมถึงลูกทุ่งนี่หลายอีหลีพี่น้องครับผมที่มาเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะฮะแต่ว่าแน่นอนพี่น้องครับนี่เอาจากโปสเตอร์นี่เลยนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นนักแสดงหลักนักแสดงนำอันนี้นุ่มจิระบ่แน่ใจเด้อแต่ว่าใช้คำว่าบ่แน่ใจบ่ได้ดอกเพราะว่าถ้าเกิดส่วนตัวแล้วมีโอกาสได้คุยกับป้าเอียงเออป้าเอียงสวนีที่เป็นคนเขียนบทของภาพยนตร์เรื่องล่างทรงนี่แต่ว่าว่าอยากบอกอย่างไรพี่น้องครับเอาเป็นตามที่เพิ่นนำเสนอเพิ่นบอกมาแค่ใดนุ่มจิระกับสิบอกแค่นั้นนะฮะเอาอันดับแรกให้เบิ่งโปสเตอร์ก่อนที่เพิ่งเปิดโตไป นี่ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้องครับเปิดโตไปแล้วว่านักแสดงผู้ใดแน่ และเป็นตัวหลักเป็นตัวท็อปเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผมนี่เลยให้มุเจ้าได้เมืองแบบชัดๆแบบเต็มโตเต็มตาไปเลยซึ่งยูทูบเบอร์ของคนที่เพิ่นติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับเพิ่นก็ไปเว่านั่นนี่โน่นหลายหลายช่องและล่ะแต่ว่าเฮากันในฐานะการเป็นสื่อทางทีวีก็ขอเว่าแน่จักหน่อยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ แน่นอนพี่น้องครับผมหน้าหนังออกมาที่หลายผู้หลายคนกะเอ๊ะเป็นหนังผีเป็นหนังความเสื่อเป็นหนังของคนอีสานเป็นคนวงการหมอลำ เพิ่นใส่คำโปรยว่าจังสี่พี่น้องครับผม บ่เห็นบ่แมนบ่มี บ่เสือไก่ยักษ์ขวมยักษ์กาย นี่คือคำโปรยของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้องครับ ในโปสเตอร์นี่มีผู้ใดแน่พี่น้องเอ๋ย แน่นอนล่ะเนาะว่าเอ่อภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะฮะเห็นภาพใหญ่ๆเมื่อกี้ก็คือตูมตามยุทธนาพี่น้องครับผมร่วมถึงเออเน็กนฤพลเอาศิลปินจากอีกทั้งค่ายหนึ่งเนาะเออเบลนิพดาทั้งค่ายหนึ่งว่ากันไปพี่น้องครับแล้วก็บอสโจ เอออุ๋งอิงรัตนพรแม่ครูบุญช่วงเด่นดวงอ่าแล้วก็ เอ่อ ทัศ ทัศนศักดิ์เหรอผู้ใดอ่ะ กำลังหาอยู่วะแต่ว่าในโลกก็คือการทัศนะ ขอไม่แน่ใจว่าเป็นการทัศนะหรือเปล่าเออ เออนั่นแหละพี่น้องครับ กับการทัศนะและการน้ำแข็งทิพวรรณเออออมแอมระไมแสงทองสาวหน่อยเพชรบันแพงพี่น้องครับร่วมถึงมีออฟสุรพลพร้อมนะฮะนี่คือเป็นโปสเตอร์ลักพี่น้องครับผมที่เพิ่นเปิดตัวมาเป็นโปสเตอร์แรกกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะซึ่งก็นั่นเห็นบอสโจออกมาแบบว่าเออเปิดโผนักแสดงคนนั้นคนนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของค่ายอ่อนนะฮะก็ อยากมีส่วนร่วมน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่ากะคงบ่กล้าไปมีส่วนร่วม <laughs> บ่แม่นหยังดอกพี่น้องครับบุญวาสนากาสิบ่ฮอดนะฮะเออเพราะว่าบ่ได้มีกระสอบกระแสและกระดังคือเพิ่นบอสโจบอกว่าจังสี่พี่น้องครับนี่คือภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำโดยหมอลำเป็นผู้สร้างพร้อมดูได้ทุกวงการร่วมไปถึงข้อหนังกับเรื่องเล่าความเสื่อลี้ลับศรัทธานับถือบ่เห็นบ่แมนบ่มีบ่เสือกะยะความยะกายเออยะขวมยะกายค่ายออกบนว่าจังสันพี่น้องครับ และลงจอให้มุจอในเมืองแน่นอนพี่น้องครับปีหกแปดเนาะเพราะว่าปีหกเจ็ดกำลังสิหมดเวลาไปแล้วกำลังสิหมดปีแล้วแต่บัดที่นี่พี่น้องครับเพิ่นมีการบวงสรวงกันนี่เอาหนุ่มจิระแจ้งกำหนดการให้ฟังกันแล้วกันเนาะสำหรับกำหนดการในการบวงสรวงพี่น้องครับผมวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดที่ จะถึงนี่ก็คือเออมื้อนี้มื้ออื่นเออ เป็นการบวงสรวงพี่น้องครับผมที่โอ้จัดอย่างยิ่งใหญ่คือเก่าเลยซึ่งแน่นอนเนาะหลายผู้หลายคนนะฮะแล้วหนุ่มจิระก็เคยอัปเดตแล้วเรื่องการบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครั้งหนึ่งที่อยู่ทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทางทางสำนักงานของเพิ่นพี่น้องครับก็เอาสร้างมาเอานั่นเอานี่เอาโน่นมาจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยคุณพรทวีชัยกลับไป แต่ว่าครั้งนั้นก็โอเคแหละมีปัญหาและอุปสรรคเรื่องต่างๆต่างๆเขาก็บอกสู่ฟังแล้วพี่น้องครับบัดที่นี่อันนี้เป็นการบวงสรวงอย่างจริงจังเพราะว่าเป็นการแบบทีมงานใหม่คนเขียนบทก็คือไปเอียงคนที่หนุ่มจิระแบบค่อนข้างที่จะสนิทเลยแล้วกับพี่ใหม่พวังเออคนใดที่ติดตามละครเรื่องบุพเพสันนิวาสภาคหนึ่งนี่พี่น้องครับสิหูได้ว่าผลงานการกำกับของพี่ใหม่เนี่ยก็คือเลิศอีหลีและคือปังอีหลีดังนั้นเมื่อมีการเฮ็ดทีมงานใหม่สั่งใหม่แม้ว่าจะมีการโปรโปรโมทมายาวนานแล้วพี่น้องครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อจะต้องเปิดกล้องแบบจริงจังเพิ่นก็เลยบอกว่าขอบวงสรวงแบบจริงจังครั้งนี้กับธรรมดาพี่น้องครับนี่ เฮลิคอปเตอร์มาร่วมงานบวงสรวงวาซานพี่น้องครับผมโอ้จัดยิ่งไงอยู่เด้ กำหนดการเป็นแบบนี้พี่น้องครับผมเวลาเก้าโมงนะฮะเป็นการนัดหมายนักแสดงและทีมงานที่วัดบางปิ้งอ่านี่คือพื้นที่ในการบวงสรวงนะพี่น้องเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี ไปเมืองไปเจอไปเจอได้นะฮะที่วัดบางปิ้งสมุทรสาครพี่น้องครับแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะเก้าโมงครึ่งร่วมตัวทุกฝ่ายทำพิธีบวงสรวงโดยพร้อมเพรียงกัน แล้วก็เก้าโมงสามสิบเก้านาทีเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มพิธีบวงสรวงพี่น้องครับส่วนเวลาตั้งแต่เที่ยงไปฮอดบ่ายโมงก็ให้นักข่าวสื่อมวลชนสัมภาษณ์ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์และก็ทีมนักแสดงสุขุสุคนวสันตัวนี่แหละพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือช่วงเวลาบ่ายสองพี่น้องครับมีการแจกมงคลแจกของมงคลหลวงปู่เสือให้กับนักแสดงและช่วงเวลา สองทุ่มเป็นต้นไปเออสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงมีศิลปินมีดารามีนักแสดงที่ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อขึ้นทำการแสดงพร้อมนะครับผมเอานุ่มจิระ ให้มุจอได้เมืองกันพี่น้องครับ นี่ เออเดี๋ยวเฝ้าเตือนมากเออ นี่นะฮะ วัดบางปิ้งพี่น้องครับผมไปงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อและไปเมืองเอ่อการแสดงสดอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการท้ายถ้ำพร้อมแหละพี่น้องครับคิดว่าจังสั้นนะฮะ เออโอเคเอาแล้วก็นี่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 อันนี้โปสเตอร์ห้องเมืองไปแล้วเนาะแล้วก็นี่เลยพี่น้องครับผมเฮลิคอปเตอร์มาร่วมงานบวงสรวงคายอ้อ เออหลวงปู่เสือมาเป็นเอ่อมาร่วมแจกวัตถุมงคลพนวาจังสันพี่น้องครับผมเอาไปไปกันไปกันพี่น้องครับ โอเคเอาทางหน้าจอทีวีพี่น้องครับพนยกมือขึ้นหมุนติวติวแล้วนะฮะนุ่มเจียรักกับว่าสิฟ้าอีกหนึ่งเรื่องเพราะว่าอย่างพี่น้องครับเป็นเรื่องราวของบอสโจนี่แหละเนาะแสดงความยินดีกับเพิ่นแต่ว่าทางหน้าจอทีวียกมือบ๊ายบายก่อนเด้อหน้าจอทีวีบ๊ายบายก่อนหน้าจอทีวีบ๊ายบายก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ Facebook Fanpage ของ Top Line ที วี และ Top Line Fan นะฮะยังมีอีกหลายเรื่องราวที่สิเวาสุมุจอฟังพี่น้องครับผมหน้าจอทีวีไปหรือยัง โอเคเอาพี่น้องครับเดี๋ยวอีกหนึ่งเรื่องเล่าขอแสดงความยินดีกับบอสโจถึงไทยแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอย่างพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่เลยนี่เลยนี่เลยให้มุดเจ้าได้เมืองนะฮะความน่ารักของน้อง YouTube เออ เด็กชายพัชระ นาวงศาน้อง YouTube พี่น้องครับเกิดเมื่อวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบจุดหนึ่งห้า เออ สิบโมงห้านาทีน้ำหนัก สามสิบสามจุดสอง กิโลกรัมพี่น้องครับอยู่ห้องห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งโรงพยาบาลกรุงเทพ ขอนแก่นนะฮะเอาเนี่ยพี่น้องครับผมแสดงความยินดีกับบอสโจเนาะ อ่ามาขอสิกดเพ่ให้ นี่เอา น้อง YouTube พี่น้องครับผมต้องบอกว่าช่วงนี้พี่น้องครับบอสโจมีแต่เรื่องน่ายินดีเลยนะฮะเพราะว่าสิเป็นการเริ่มบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อและ คุณพ่อเออน้อง YouTube เออเพิ่นก็ตั้งชื่อตามที่เพิ่นเลยพี่น้องครับต้องบอกว่าบอสโจนะฮะเป็นคนที่แจ้งเกิดและเฮ็ดให้หลายผู้หลายคนได้รู้จักวงการหมอลำผ่าน YouTube ก็ได้ตั้งชื่อว่าน้อง YouTube พี่น้องครับโอ้ยน่ารักน่ารักนะฮะเอา ถือว่าเป็นการพลิกชีวิตเพิ่นนะฮะนอกจาก อุ้งอิงเพชรบ้านแพงพี่น้องครับผมเอานั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเรื่องราวของ บอสโจยมนินสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมถึงเป็นการบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อและเปิดโต ถือว่าโปสเตอร์แรกอย่างเป็นทางการกันแล้วกันพี่น้องครับผมที่มีหน้าตาของนักแสดงมีนักแสดงแบบชัดเจนว่าเป็นผู้ใดแน่ซึ่งก้อนนั้นเพิ่นก็เปิดโตไปหลายผู้หลายคนแล้วล่ะพี่น้องครับผมร่วมถึงถิงไทยก็คือแสดงความยินดีกับเพิ่นเนาะน้อง YouTube ลูกคุณพ่อบอสโจพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย